กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอก เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้อาจารย์ไม้ฮานอย วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ใครที่เล่นหุ้นวันนี้ จีนบ่ายแตกสามตัว เด้งบนเด้งล่าง โอ้โห รับเงินเป็นแสน ห้างเช้าก็เม็ดเดียวเน้นๆเด้งบนเด้งล่างรับเงินเป็นแสน วันนี้ไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยนะครับ อยู่ที่เพจออนอสิตปูใหญ่นะครับ หุ้นแล้วก็ห้อง วี ไอ พี ครับ วันนี้รวยเละรวยสนั่นอ่ะ วันนี้มาให้แนวทางฮานอย แล้วก็นั่นแหละสามรอบเลยนะ พิเศษนี่ต้องไปดูในกลุ่มถึงจะทัน โอ้ตันดังครับ หนาวแล้วเนาะ ก็ลมแรงก็รู้สึกตันดัง ภาษาอีสานเขาว่าตันดัง ภาษาไทยเขาเอิ้นปิดทางหายใจนะครับ <laughs> ภาษาอีสานเขาเรียกว่าตันดัง แต่ถ้าภาษาไทยก็ปิดกั้นทางเดินหายใจนั่นแหละ ฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่จ้ะ ฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่จ้ะ สี่เก้า สี่สาม เก้าสาม สี่แปด สี่ห้า สี่หก ฟังอีกครั้ง สี่เก้า สี่สาม เก้าสาม สี่แปด สี่ห้า แล้วก็สี่หก สามตัวมีสี่เก้าสาม สี่เก้าแปด สี่เก้าห้า ฟังอีกครั้ง สี่เก้าสาม สี่เก้าแปด สี่เก้าห้า อย่าลืมตัด เก้าสาม เก้าแปด เก้าห้า เล่นด้วย เม็ดเดียวก็คือ สี่เก้า กับ เก้าห้า อ่ะ ให้ไปสองเม็ดนะครับ ตัวแปลกก็เป็น เก้าสาม โอเค รูดสี่ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆ วันนี้อยู่ที่สำนักครับ ขอพรปู่ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ สาธุครับ สวัสดีครับ ฝากแชร์ด้วย ให้ห้อง วี พี ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับ สวัสดีครับ